มาจ้ะ มาจ้ะเธอ วันนี้ข้าวเหนียว ส้มตำ ไก่ย่าง ข้าวเช้าตอน 11 โมงคือเก่า ใช้มือนะคะวันนี้ มื้อนี้มีความรู้สึกว่าอยากกินเส้นบักหุ่งยาวๆ ไหมเธอ ฉันก็เลยซอยยาวๆ เอา ครับ ผักมีกะหล่ำ ผักชี แรดิช แล้วก็บล็อกชอย ผักชีปลูกเอง สวยๆ มื้อหนึ่งมันต้องได้กินแน่ตำบักหุ่ง ฉันชอบหั่นกระดูกค่ะ ใครไม่กินมือขออภัยนะคะ ตอนนี้ปลูกไว้กะยุ้มหนึ่ง น้อยหนึ่งพอได้กิน เดี๋ยวสิซื้อมาปลูกเพิ่ม บล็อกชอย อยู่บ้านเฮาช่วงนี้พริกแพง ผักชีแพงอะเนาะ เดี๋ยวกลับไปจะไปปลูกพริกผักชีขายก่อน <laughs>